แดน บ้านฮวก จังหวัดพะเยา เรากำลังจะข้ามไป อะไรนะ แขวงไชยบุรี ตอนนี้อยู่หน้าด่าน เรามาดูข้างหลังนะ มีแต่ภูเขาดูสิต้นไม้ อันนี้น่าจะเป็นต้นยาง อากาศดีมาก อันนี้ข้างหลังนะรอคิวอยู่รถไม่รู้จะผ่านกี่โมง แต่เขาแจ้งมาว่าด่านเปิดหกโมง ดูลำไยนี่ คือวิวอากาศแบบบริสุทธิ์ นี่จะเป็นคลองน้ำนะทุกคน อันนี้ป่าไผ่ ฝั่งนู้นน่าจะลาว เห็นไหมเห็นไหม ป้ายสีเขียวๆอะ มันต้องรอแปดโมงแน่ๆเลย เพราะยังไม่มีคนเจ้าหน้าที่เขาก็ยังไม่มาเลยสวยไหมเดี๋ยวไปดูตอนรถบรรทุกเขาก็รอเลยนะตอนนี้รถบรรทุกสองคันรอเหมือนกันกับเรา เราก็รอไปเรื่อยๆ เนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ใช่แปดโมงหรอ
เห็นเขาเปิดไฟแล้วนี่
เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นฝั่งพะเยา ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไทย อากาศดีมาก คือถ้าอยู่นี่ต้องเอาต่ออายุไปอีกเนี่ยสวัสดีตอนเช้า ที่นี่พะเยา นี่จะเป็นฝั่งไทยนะ ดูดิ เอาเอาแมงก็ตอมตา เราจะยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่นี่คือเงียบมากตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงรถไม่ได้ยินเสียงอะไร ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงธรรมชาติล้วนๆมีแต่เสียงนก เสียงแมลงได้ยินไหมดังจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก สวัสดีค่ะหนึ่งคนน่าสงสารจังเลย สงสารตัวเองเขาดูหนึ่งคน ตอนนั้นหนูอยู่ที่ ด่านบ้านฮวก กำลังจะข้ามไปลาว ดูดิภูเขา เอ๊ะแมง มอไซค์มาแล้วหนึ่งคัน ฝั่งนี้ฝั่งไทยนะไอ้ฝั่งลาวที่จะไปเนี่ย เราก็รอนะ ด่านนี้ไม่มีคนข้ามเลย หรือว่าเขายังไม่มา เราก็รอ ข้างหลังจะเป็นภูเขา ว้าแมง นั่งรอไปเรื่อยๆ พี่ สวัสดีค่ะ
เจ้า
ด่านปิดเปิดกี่โมงคะ
แปดโมง
โอ้แปดโมง เราต้องรออีกสองชั่วโมง
เขานี่จะได้นี่ลงไปกินข้าวแล้ว
ไม่เข้าไปไป
ถ้าลงไปเดี๋ยวเขาก็จะมาขายน้องเงี้ยวอย่างที่นี่ที่ร้านที่ร้านเขาก็
อ๋อ ครับเปิดแปดโมงเลยครับแหละ
เจ้า
คนเยอะไหมคะทุกวัน
เป็นบางวัน
หนูคิดว่าจะมีฝั่งนู้นมาขายของ
ส่งมาเดียวตะก้อนนะไม่เยอะกับผมขายของนะ
มันจึงขายนี่นะครับที่หน้าด่านนี่นะ
ขายที่ร้านโพข้างหลังครับ
ที่ที่ที่บ้านห่วงนะครับ
เจ้าที่ใกล้วัด
อ๋ออ๋อที่เป็นร้านนั่นนะ
เจ้าวันนี้ก็ขาย
วันนี้ก็ขายครับ
เจ้า
ไปดูปะ
ตอนนี้เหรอ
คน
เขากำลังเริ่มตั้ง
ฮะไปไปดูไป <laughs> แปดโมงนั่นนะมีไลฟ์สดไปดูขายขายของด้วย
รอข้ามไปเลย
บอกไปไปกับคนก็ได้ ที่ถ้าผมถือบัตรประชาชนนี่ก็ข้ามได้เหรอครับ
มีพาสปอร์ตก็ได้
บ่มี
เป็นคนไทยนะ
เออ ต้องต้องไปทำใบเตรียมเพอก่อนนะ
โอ
อ๋อถ้างั้นพี่ก็ไม่ได้ข้ามนะ
้
ไปเองถ้าก็คือเขาไปคนเดียวเขามีพาสปอร์ต
<laughs>
<laughs>
เราลงไปทำใบเตรียมเพอกันเดียวก็ได้ ประกัน
นั่นไปทำใบที่อำเภอเพื่อจะข้ามเอา
ทำบัตรข้ามแดนน่ะ
ชั่วคราวเนาะ
สี่สิบกว่าบาท
นั่น
บัตรชั่วคราวเลยครับ
เจ้า
<laughs>
ไปทำที่อำเภอ
ไม่ไปอะเรารีบ
ไปอะ รู้แล้วจะไป
ไป
ตลาดนี่
ไปเที่ยวตลาดเล่นเลยกันนะ
เออไปดูเขาคนฝั่งนู้นเขามาขายของ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูเขา
ไม่ได้ตามไปเพราะว่าเขาเปิดหกโมงแล้วเราไม่รู้
ใช่แต่เขาบอกว่าในเน็ตนะเรา
ไปเข้าห้องน้ำไหม
search มาฮะ
มีห้องน้ำไหม
นู่นไงห้องน้ำเขา search มาว่าแปดหกโมงด่านเปิดแล้วเขาถามก็หกโมง แต่เปิดเป็นทางการน่าจะแปดโมงเพราะด่านมัน ไม่ค่อยมีคนข้าม
มีไม่ไม่ไม่
เราจะไปดูตลาดลาวกัน ห้ามเปิดวิทยุได้เสียงเพลง มันจะเข้าโทรศัพท์น้อง เราจะไปดูตลาด โอ้ย sorry ตลาดข้าวแรง อยู่กับหนูด้วยหนึ่งคน ไปดูตลาด
ทำรถโอ้โหมันเอาอะไรขีดไม่รู้
หนูไม่ได้ขีดพี่โอ้หนูใส่ร้ายหนูอีกแล้ว
ดูสิ ทำอะไรมั่งนะ
มันอยู่ในไลฟ์สดอีกแล้ว
ปวดท้องเลย
ปวดห้องเข้าห้องน้ำไป
ติดเครื่องไหม
ไม่ติดก็ได้หนูอยู่ได้ เปิดเอาข้างนอกก็ได้
กดสองครั้ง
หนูไม่อยากเดินไกลจากพี่นะหนูติดสัญญาณพี่
ในนั้นได้อยู่ ไม่น่าเดินตามนิดนิด
<laughs> คืออากาศดีมากไม่มีเสียงรถเสียงอะไรนะ เอ๊ะปิดวิทยุให้หนูหน่อยสิ เสียงลิขสิทธิ์เพลงนี่นะเข้านิดเดียวก็ไม่ได้ติดเหลืองติดแดงนั่นน่ะ ต้องลบคลิป
มีคน
<laughs> นั่งในรถรอ พี่ก็ไปเข้าห้องน้ำ แบตก็จะหมด
เดี๋ยวถ้าเข้าตัวเมืองเดี๋ยวจะ ล้างรถอีก รถเพื่อนนี้ขับไม่สนุก
เขาเป็นคนสะอาด ให้ดูบรรยากาศข้างๆมาก่อนนะแบตหนูจะหมด แบตมีจะหมด ถ้าเป็นด่านใหญ่ๆอ่ะ อันนี้ก็น่าจะใหญ่แหละน้องมันจะเป็นด่านสินค้าหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นด่านที่แบบ อยู่เวียงจันทน์นะเขาก็เปิดหกโมงนะคนก็จะให้คนข้ามได้เลย ด่านสอนเวียงจันทน์อุบล แต่ไม่ต้องรอแปดโมง ไม่มีคนเลยไม่มีใครมาแย่งข้ามเหมือน ด่านทั่วไปด่านที่แบบใหญ่ๆเลยเนาะ ด้วยความที่เรา อยากรู้ว่าคนจะเยอะไหมก็เลยไลฟ์สด สองคนอยู่กับหนูตลอดเด้อทักทายกันค่ะ เช็ดกล้องก่อน ไม่ได้ไลฟ์นานมากห่างจาก ยูทูป ไปห้าหกเดือน ทำงานสดใจไม่มีเวลา จะออกจากรถก็ไม่ได้ชาร์จแบตอยู่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่แดนแดน <laughs> ด่านพรมแดน บ้านคลองลึก จังหวัดพะเยาค่ะ เราจะข้ามลาวแต่ตอนจะไปตลาดก่อน จะลงไปดูตลาด ตลาดเขาบอกว่า มีคนมาขายของเยอะที่คนลาวเอามาขาย ดูนะว่ามันจะมีอะไร รอพี่เขาไปเข้าห้องน้ำก่อน อ๋อเดี๋ยวนี้ ยูทูบ เขากดกลางหัวใจได้แล้วเหรอ ไม่รู้นะเนี่ย ไม่ได้ไลฟ์สดนาน คือว่ากดอันรูปหัวเราะกดหัวใจยังได้ละติ เบ็ดก็จะหมดจะออกจากรถก็ นี่ต้องรอ ต้องรออีกชั่วโมงครึ่งเราจะได้ข้าม ไม่คิดว่าเราจะเร็ว ตอนเย็นก็กลับไปทำงาน จะได้กลับหรือเปล่าอาจจะข้ามลาวเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ข้างหลังเนี่ย ข้างตรงนี้ทุกคน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันต้องเป็นดินสไลด์ลงแน่มันเหลือนิดเดียว มันเป็น โล้นๆอ่ะ ไม่แบตหนูจะหมด จะไลฟ์สดอีกเครื่องโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ ไม่รู้ปุ่มอะไรเราก็กดไม่เป็น อ๋อ ปุ่มปักหมุด สองคนอยู่กับหนูนะ รอ รอดู หนูจะไปตลาด มีจะไปตลาดกันทุกคน หิวข้าวกัน จะไปกินข้าว ที่นี่เขาพูดเหนือนะ คนเขาพูดกับเรานี่เพราะมากเลย คนเหนือนะ เจ้า เจ้า แบบ เราอยู่นู่นอะ อะไรนะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงเขาคุยกันเนาะ มีแต่เจ้า เพราะมากเลย เดี๋ยวหนูให้ดูฝั่งนู้นนะ มันจะย้อนแสง ทุกคนลองย้อนดูย้อนหลังนะ นู้นฝั่งไทย นี่ฝั่งลาว จะออกจากรถก็กลัวแบตหมด แบตจะหมด เดี๋ยวฉัน เดินออกก็ได้ ดูภูเขา ดูสิภูเขาอลังการมากเลย เดินหนึ่งวันไม่รู้ถึงหรือเปล่า หายใจเต็มปอด ดูแมงคามกันมันจะมีไหม ที่บ้านมันจะมีแมงคามนะตัวนั้นเนี่ย เสียง เสียงอะไรปอกแป๊กปอกแป๊ก ไม่มีแมงไม้อยู่ กินเป็นไหม สวัสดีครับนาย เสรี หนูอ่านภาษาไทยไม่เก่งเด้อ เดี๋ยวจะดูให้วนให้ ฟีคือสวยมาก สวยจริง เห็นไหม มันย้อนแสง จะไม่มีหมู่บ้านเลย จะไม่มีบ้านคนเลย จะมีแต่ภูเขา อ่ารังต่อ ใครเห็นรังต่อ พี่รังต่ออยู่นั่นนะ เห็นไหม
<laughs> ต่อหัวเสือนั่นน่ะ
เอาดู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 
ว่ามันร้อนมันอยู่ได้ไงล่ะ อยู่ไรกันล่ะ
อะไรอยู่
นี่เขาไล่กันอย่างนี้นี่
อ่า
เขาถึงต้องไล่อย่างนี้
ไว้กับศพเหรอ
อันนี้คนส่งศพ
<laughs>
เขาไล่ เขาบอกกฎว่าห้ามหลอกห้ามเฮี้ยนห้ามอะไร
เออ ถ้าจะอยู่ด้วยกัน
ห้ามขึ้นนั่งบนหลังคาว่าห้ามนั่นห้ามนี่
เอ๊ะอะไรไต่ขาก็ไม่รู้ ไปเราไปกัน เราจะไปตลาดลาว
ไทยเราขายขายของในไทยนะครับ
อืม คนลาว เอาของเข้ามาขายในไทย แม่ค้า ของกินไม่ใช่ของอะไรหรอกของกิน อีกชั่วโมงครึ่งด่านจะเปิด
ไม่รู้
ไม่ต้อง ข้างหน้าก็จะ อืม รถลงเหว รถลงเหวอะไรรถลงภูเขา
รถลงเขา ลงเหวอะไรนะ
อ๋อ แล้วเราก็พูดไม่ไม่รู้เรื่อง กันหายใจ
นี่ว่ายางรถเราน่าจะแข็งไปนะเติมต้องสามสิบสอง
แข็งก็ปล่อย ไม่มีบ้านคนเลยเนาะ ที่มันว่ามันเป็นที่ของหลวงไหมมันเลยไม่มีบ้านคนหรือว่ายังไง
มีที่จับจองหมดบ้านเขาอยู่กันเป็นหมู่บ้านนู่นเขาจะมาอยู่หลังเดียวคนเดียว
อืมอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ
มีญาติอยู่ก็อยู่ในชุมชน
หนึ่งจริงก็จะปล่อยสัญญาณหมุนใหม่เลย สัญญาณมาทีละขีด ทหารเขาอยู่เหรอ
แต่ก่อนทหารอยู่
เขตชายแดน
กระท่อมสวน
สวน ต้นแขมนะอันนี้นะที่ว่าเขาไปทำไม้กวาดนะ รู้จักแขมไหม
รู้จัก
ที่บ้านเขาก็ซื้อกันแพงนะ หมอกขึ้นตอนนี้ไอ อ๋อ
ถ่ายให้คนอื่นเขาดูนะถ่าย ที่มันสวยใช่ไหมนี่อะไรไม่รู้
อันนี้
นั่นเต่า
เต่าหรือว่าอะไร
อืม
ไม่ดินสไลด์
นู่นลานข้างวัด เราอยากลองแคนจังเลย
เอ้ยเหมือนหมาจิ้งจอกเลยตัวนี้ ตรงนี้ต้นโพใหญ่นะ เดี๋ยวจะมีตลาด ใช่ไหมพี่ตรงนี้
มันก็ ใช่ มันก็เหมือนเดิม เป็นเกียร์อะไรมา
นี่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 ตลาด อ๋อ ไม่ค่อยมี เพิ่งจะตั้ง
วัดพัน
ต้นบ้านฮวก ต้นโพนี่ก็ใหญ่นี่ เขาเอาไม้ค้ำไว้ กลัวมันหักเหรอ
ไม่ไม่ใช่ ไม้ที่เขามาสะเดาะเคราะห์เขาเรียกไม้ค้ำสี
อ๋อ เราก็คิดว่าไม้กลัวต้นโพหัก
ไม้ สีสีคือต้นโพเนี่ยคนเรียกว่าต้นสี
อืม ดูตลาดของเพิ่งมา
เออถ่ายรูปบ้าน
นี่นะ นี่นี่ลองดูรถบรรทุกนี่กำลังจะไปลาว ไม่มีอะไรค่ะ ตลาดลาวไม่มีอะไรขายเหมือนเดิม
บ้านไม้มา
หมาเหรอ ขอโทษหาละจี้ หมา
พ่อหัว
เราไปกินข้าวที่ไหนไม่มีอะไรเลย
ก็ว่าอยู่แหละ
ตลาดไม่มีอะไรเลย ก็จะหิวข้าว แล้วผักสวย
บ้า
อ่าพี่สิบบาท เอาไปซื้อไปเนี่ยเนาะ
ไม่ได้ไปจับของเขาเราไม่มีที่ทำกิน
อ่า เออออนซอนเนาะสิบบาทต่ำใหญ่มาก
อ้าวนอ
ยังน่ะนอฮะตัว
โอ้โหเหรอ
อ๋อนอต้องฮะ
น้ำต้มนะ
เขามาขายหน่อต้ม ใหญ่มาก
ถุงสี่สิบน่ะ
สุกแล้ว
อดต้นน่ะ ถุงสี่สิบ
เขาจะจะล้างนะ
อืม
เขาจะจะล้าง
อืม
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวไปไลฟ์สดกันที่ด่านนะคะทุกคน